วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ชีวิตจะทุกข์หรือสุข ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเป็นเพื่อนกับอะไร คติธรรมบทที่ ห้าสิบสอง เก้า การดำเนินชีวิตหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงไม่ได้ เมื่อไม่สูญเสียรากฐาน จึงไม่กลัวพายุฝนได้ ไม่ว่าจะทำอะไร ล้วนพึงต้องหวนคืนสู่ต้นธาร โดยไม่ลังเล เช่นเดียวกับลูกน้อยที่โถมตัวเข้าสู่อ้อมอกของมารดา เมื่อหวนคืนสู่ต้นธาร ทุกสิ่งล้วนจัดการได้ง่าย สิบ การจะเลือกบรรจุอะไรลงในจิตใจ คือศาสตร์ใหญ่สาขาหนึ่ง หากในใจบรรจุความจู้จี้จุกจิก กับการตัดสิน ทั้งเป็นการทรมานผู้อื่น และไม่มีประโยชน์กับตนเองเลย หากบรรจุการสำนึกบุญคุณ และรู้จักพอ ชีวิตจึงจะสดใสชื่นบานได้ ทุกสิ่งภายนอกที่ไม่ดีล้วนจะสลายไปได้ด้วยจิตใจอันกว้างใหญ่ของเรา ชีวิตจะทุกข์หรือสุข ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเป็นเพื่อนกับอะไร สิบเอ็ด เริ่มต้นวันใหม่ที่รุ่งอรุณ สิ่งแรกที่ทำหลังจากตื่นนอน ขอให้จงสำนึกบุญคุณเถิด สำนึกบุญคุณทุกสิ่งที่ได้รับ และสำนึกบุญคุณทุกสิ่งที่นึกได้ เมื่อเรามีความสำนึกบุญคุณมากมายเช่นนี้แล้ว นับวันทุกสิ่งทุกอย่างจะดียิ่งขึ้น สิบสอง เรื่องยากที่สุดของการฝึกปฏิบัติคือ การมองเห็นอย่างชัดเจนว่าต้นตอของความทุกข์อยู่ที่ไหน ความอิจฉาริษยา โค่นล้มเราได้หรือไม่ สิ่งที่ถูกโค่นล้มคือหน้าตาต่างหาก การทรยศโค่นล้มเราได้หรือไม่ สิ่งที่ถูกโค่นล้มคือการพึ่งพิง ความยากลำบากโค่นล้มเราได้หรือไม่ สิ่งที่ถูกโค่นล้มคือความเชื่อมั่นต่างหาก เมื่อหาสาเหตุได้ถูกต้องแม่นยำ จึงจะแก้ปัญหาได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า